แรมจันทร์ ถ้าคุณไม่เปิดประตูผมจะพังประตูเข้าไปนะแรมจันทร์
เร็วๆสิเบิ้ม
แรมจันทร์คุณได้ยินผมไหมแรมจันทร์ แรมจันทร์ แรมจันทร์ ถอย แรมจันทร์
มีอะไรเหรอคะที่รัก คุณคิดถึงแรมเหรอคะ
อย่ามาเรียกผมที่รักนะแรมจันทร์ผมไม่เคยรักคุณ
ถ้าคุณไม่เคยรักฉัน แล้วทำไมคุณถึงได้มากอด มาหอม มาเอากับแรม จนเราสองคนมีลูกด้วยกันล่ะคะ
แรมจันทร์ คุณจะพูดทำไมเนี่ย
คุณไม่ต้องกลัวเบิ้มเขารู้ความจริงหรอกนะคะคุณวันชัย เพราะเบิ้มเขารู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว ว่าเราสองคนเป็นชู้กันมาตลอดแล้วเราสองคน ก็มีลูกสาวที่น่ารักด้วยกัน นั่นก็คือเดือน
แรมจันทร์ ผมบอกให้คุณหยุดพูดไงคุณจะรื้อฟื้นขึ้นมาทำไมเอ้า
ก็ที่ฉันรื้อฟื้นอ่ะ ก็เพราะฉันอยากให้คุณจำได้ไงว่าฉันเป็นเมียของคุณ เป็นแม่ของอีเดือนงามไม่ใช่อีดวงแข บ้านั่นที่มันขี้ตู่ว่าลูกสาวของฉันเป็นลูกของมัน
คุณเสียสติไปแล้วแรมจันทร์คุณต่างหากที่บังคับให้ผมเอาลูกของเราไปสวมรอยเป็นเดือนงามให้ดวงแขเลี้ยงเมื่อสิบแปดปีก่อนถ้าผมไม่ทำตามที่คุณบังคับผมก็คงไม่ทุกข์ใจเหมือนทุกวันนี้
ง่ายนิดเดียวค่ะ ถ้าคุณไม่อยากทุกข์ใจ ก็ฆ่าอีแก่ทองคำซะสิ สมบัติของมัน จะได้ตกเป็นของเดือนงามลูกสาวของเราไง
ไม่มีทาง ผมไม่ยอมทำชั่วกับคุณอีกต่อไปแล้ว
จ้า พ่อคนดี และที่ผัวคนดีของแรม มาหาแรมถึงที่ห้องคืนนี้ ผัวต้องการอะไรเหรอจ๊ะ หรือว่าผัวอยากจะกอดแรม แต่แรมว่า เรามาเล่นสามคนผัวเมีย ก็น่าสนุกดีนะคะ
โอ้ย แรม คุณอย่ามาใกล้ผมผมขยะแขยงคุณ ที่ผมมาวันนี้ ผมจะมาบอกให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ หลังวันเกิดเดือนงาม ผมจะพูดความจริงทั้งหมด ให้ดวงแขแล้วก็เดือนงามฟัง เพราะผมทนอยู่กับการโกหกไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ไป
หยุดร้องไห้ได้แล้วลูก รู้ความจริงก็ดีแล้ว ลูกจะได้เข้าใจ ว่าทำไมแม่ถึงต้องฆ่าอีแก่ทองคำแม่แหลมจันทร์คนนี้ ทำผิดทำชั่ว ทำได้ทุกอย่างก็เพื่อหนูนะลูก อย่าดื้อกับแม่สิเดือนงาม
อย่ามาเรียกตัวเองว่าแม่ แต่แหลมไม่ใช่แม่ของงาม
กูอุตส่าห์หลอกล่อให้คุณวันชัยพูดความจริงออกมาแล้วมึงก็ยังจะหัวแข็งดื้อด้านไม่ยอมเชื่ออีกเหรอ ถ้าอย่างนั้นมึงกับกูก็ต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วยกัน
เออ ได้ งามไม่ตรวจแน่ งามไม่เชื่อหรอก ว่างามจะมีแม่เป็นคนใช้อ่ะ
คนใช้เหรอ มึงมานี่ มึงฟังกูนะว่าถ้าไม่มีอีคนใช้คนเนี้ยชีวิตของมึงก็คงไม่สุขสบายถึงทุกวันนี้หรอก มึงจงสำนึกบุญคุณของกูเอาไว้ให้มากๆมึงรู้ไหมว่ากูต้องเหนื่อยมากแค่ไหนเพื่อให้ชีวิตของมึงได้มีความสุข อีเนื้องาม ไม่จริง ไม่จริงอะ อย่าเป็นลูกแม่ลูกค่ะ อย่าไม่ใช่ลูกนะ ไม่จริงมันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ อะไรไม่ใช่แม่ของเขาไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตุงตำบักหุงลงแข้งลงขาใส่ตอนปลาร้าถึงใจแห้งแห้งแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่งตำซั่วตำแตงตำทั่วกะดีโปรตีนชั้นดีมี